สวัสดีค่ะ นุ่นค่ะ นางสาวณัชชาบุญโสดากร อาจารย์แล้วก็รุ่นพี่ค่ะ ดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาดีค่ะ ประทับใจรุ่นพี่ค่ะ take care ดี ในทุกๆเรื่อง แต่บางทีก็สนิทกันเกินไปค่ะ <laughs> สนิทกันเร็วเกินไป ก็ดูแลทุกอย่างค่ะ ยกเว้นเรื่องเงินค่ะ อะไรอีกอะ <laughs> คิดไม่ออก